แถว ก่อไฟนึ่งข้าวเหนียว
ได้เลย
มันรั้นอย่างนี้เนี่ยกูขอจับหูมึงทีเตี้ยวแข็งหรืออ่อนวะอื้อหือชิบหายแข็งแข็งตั้งขนาดนี้
เอาไหมแล้ว ทำไม
หนึ่งด้านหนึ่งลั่น
เกี่ยวอะไรนะ
แล้วบอกอย่าไปบอกไม่บอกไง
บอกมันติดแล้วเนี่ยแกก่อไฟเป็นป่ะ
ติดตรงไหนอะใครก่ออะ
ก่อไฟเป็นป่ะ
ไอ้ลั่นค่ะบอกก็มันติดแล้วก็ปล่อยมัน รัดมันมือน้ำใส่เลย เร็วหั่นหมู
แม่หมักเลย
ได้เลยมึงก่อไฟ พัดอีกแล้ว พอจะลุกลุกพัดอีกแล้วเดี๋ยวดับอีก เอาสิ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 จะจะจะล่อกูอย่างเดียวอะจะล่อกูอย่างเดียวอะ นี่นี่มานี่ กระทะตั้งไฟ เทวตั้งไฟลวนหมูเลยจะลาบ
หั่นหอม กระเทียมดอง หอมอร่อย ซุปเปอร์ตีนไก่ มะนาว หอมมะเขือ
ลุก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 